คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เช้าวันเสาร์ครับ เป็นการพบกันระหว่าง แอล เอ Clippers เปิดบ้าน คริปโต ดอท คอม Arena สิบโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าหมี Memphis Grizzlies โดยโค้ชของเจ้าบ้าน แอล เอ Clippers ครับ คือยอดโค้ชอย่างไทรอนลูครับ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชอย่างเทเลอร์เยนกินส์ของ Memphis ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของ แอล เอ Clippers ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทีมต่ำชั้นกว่าอย่างชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดน ยี่สิบเก้า แต้ม หก รีบาวด์ แปด แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยเทพเจ้าพอจอร์จ ยี่สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ และอีวิซ่าซูบาครับ สิบแปด แต้ม สิบสี่ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิล สุดท้ายคลิปเปอร์เก็บชัยเหนือชาร์ลอตได้ไปแบบไม่ยากครับ ส่วนผลงานเกมล่าสุดของเมมฟิสกริซลี่ครับก็เพิ่งจบไปหมาดๆครับ บุกไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตโดยไม่มีจาโมแรนครับก็เลยแพ้ไปขาดลอยตามสภาพ ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเดสมอนด์เบน ยี่สิบสาม แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยมาคัสมาร์ท สิบเจ็ด แต้ม สาม รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ ส่วนจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับวันนั้นทำได้แค่ สิบสี่ แต้มกับ สี่ รีบาวด์เท่านั้นครับ สุดท้ายเป็นเจ้าบ้านเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับดูดีกว่าเมมฟิสกริซลี่ครับที่ไม่มีจาโมแรนครับก็แพ้ไปตามสภาพแบบขาดลอย เอาละครับโรโทไวส่งรายชื่อมาแล้วครับ ตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ฝั่งเจ้าบ้าน แอล เอ Clippers ครับ ประกอบไปด้วย point guard อย่างเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนวันนี้จะได้ดวลกับมหาเทพอย่างจาโมแรนครับตำแหน่งนี้นาทีนี้ก็คงต้องยกให้กับจาโมแรนครับเหนือกว่าเจ้าคราวอยู่เล็กน้อย ส่วน shooting guard ในวันนี้ครับเทเรนซ์แมนครับลงตัวจริงเหมือนเดิมดวลกับมาคัสสมาร์ทครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวคิดว่ามาคัสสมาร์ทมีความเก๋าและความครบเครื่องมากกว่าเทเรนซ์แมน Small forward ครับเทพเจ้าพอจอร์จจะได้ดวลกับเดสมอนด์เบนครับตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่คลิปเปอร์เหนือกว่าแบบชัดเจน Power Forward วันนี้ครับทางด้าน แอล เอ Clippers ครับต้องรอลุ้นอาการของคาวายเลียนาร์ดครับว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงหรือไม่ครับถ้าได้ลงจะได้ดวลกับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับโดดเด่นเรื่องเกมรับทั้งคู่ครับแต่คาวายเหนือกว่าชัด เซนเตอร์คุมวงในครับอีวิซ่าซูบักจะได้ดวลกับจอมเก๋าอย่างบิสแบ็กบิยัมโบครับสองคนนี้ในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับไม่ได้โดดเด่นทั้งคู่ครับแต่ผมมองว่าอีวิซ่าซูบักถือว่ามีความสดมากกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งคาวายเลียนาร์ดและเมสันพัมบลีครับต้องรอเช็ควันต่อวันสำหรับทางด้านคาวายครับส่วนเมสันพลัมบลีลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอน ส่วนเมมฟิสกริซลี่ทีมเยือนครับต้องรอเช็คอาการของมหาเทพอย่างจาโมแรนครับถ้าวันนี้ได้ลงสนามก็คงเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทางด้านทีมเยือนอย่างมากครับ ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกเจ้าบ้าน แอล เอ Clippers ประกอบไปด้วยเจมส์ฮาร์เดน เทเรนซ์แมน พอลจอร์จ คาวายเลียนาร์ดและยูซ่าซูบัก ส่วนเมมฟิสกริซลี่ครับทีมเยือนประกอบไปด้วยจาโมแรน มาคัสสมาร์ท เดสมอนด์เบน จาเรนแจ็กสันจูเนียร์และบิสแบ็กบียัมโบ ทางด้าน แอล เอ Clippers ครับตอนนี้รั้งอันดับ สี่ ในสายตะวันตกครับลงเล่น สามสิบ เกมชนะ สิบแปด แพ้ สิบสอง ส่วน Memphis Grizzlies ครับยังรั้งท้ายตารางครับชนะ สิบ แพ้ ยี่สิบ ครับรั้งอันดับ สิบสาม ในสายเดียวกันครับสายตะวันตก วันนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนครับฤดูกาลนี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แต้มต่อเกมครับดวลกับจาโมแรนครับตั้งแต่กลับมาลงสนามได้นะซัดไป ยี่สิบแปดจุดแปด แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกว่าเป็นบาสที่น่าดูมากๆอีกหนึ่งคู่ประจำเช้าวันเสาร์นะฮะเป็นบิ๊กแมตช์ก็ว่าได้ครับตั้งแต่เมมฟิสกริซลี่ครับได้จาโมแรนกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับทีมก็มีความแข็งแกร่งขึ้นมากครับและอีกปัจจัยในเกมนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่าง แอล เอ Clippers ต้องรอเช็คสถานะของคาวายเลียนาร์ดครับทุกสำนักมองว่าเป็นต่อถึง เจ็ด แต้มครับแต่ผมคิดว่าเมมฟิสน่าจะมาสู้ได้ในวันนี้ครับถ้าจาโมแรนลงสนามแพ้ไม่เกิน เจ็ด แต้มดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ